ตอนนี้คุณนายรู้เรื่องแล้ว
ใช่
แล้วแบบนี้งานเราจะไม่พังเหรอครับ
ยังไงฉันคุมยายนายได้อยู่แล้วเธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ยายนายมันไม่สงสัยฉันเลยสักนิด เอาเรื่องงานแต่งยายนายให้สำเร็จก่อนเถอะ เธอมีหลายอย่างที่ต้องทำไม่ใช่หรอ
อ๋อ ถ้าเป็นที่คุณเน่สั่งผมไว้ เรียบร้อยแล้วครับ เหมือนกันจนแยกไม่ออกเลยล่ะ
ไม่ได้
ได้หรือยังเนตร
ยังไม่ได้เลยอ่ะวันเกิดคุณปารมีก็ไม่ใช่
ไหนลองวันเกิดคุณดาราสิ
แล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
ก็ search อินเทอร์เน็ตไง
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
นี่ไง ในที่สุดฉันก็ได้เจอพิงโรสสักที เงินใช้หนี้พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวฉันจะเอามาให้
แล้ว ถ้าเกิดคุณปารมีเขารู้อะว่ามันหายไปอะมันจะไม่เป็นเรื่องใหญ่เหรอเนตร
ฉันเตรียมไว้หมดแล้วพี่ไม่ต้องห่วงหรอก ยังไงเนี่ยคุณปรมีไม่มีทางรู้แน่
ทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยให้ทันงานแต่งงานของลูกสาวฉันด้วยนะ
ครับท่าน
คุณเอาพิงโรสไปทำความสะอาดใช่ไหมคะ
ใช่
คุณไม่ต้องกลัวหรอกนะคะว่าฉันจะต่อว่าคุณ ฉันน่ะทำใจได้แล้วล่ะค่ะ ยังไงความสุขของคุณกับยายไนก็ต้องมาก่อน
นี่คุณพูดจริงๆเหรอ
ทำไมคะ ฉันจะคิดดีพูดดีบ้างไม่ได้หรอคะ
ได้สิ
<laughs>
เธออยู่ที่ไหน